สวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี น้องซีโน่ทุกคนนะคะ วันนี้น้องมาขุดมันนะคะ มันสีเน่าค่ะทุกคน นี่นะคะ มันจะเน่านะคะนะมันเพิ่งได้กี่เดือนนะ
อืมกินหิน
อะไรนะลูก
หิน
เหม็นอะไร
มันเนาะ
เหม็นมันเน่า มันเน่านะคะ เพราะว่าน้ำแช่ น้องไม่ใส่เสื้อแขนยาวค่ะ หมวกก็ไม่ใส่ น้องบอกว่าไม่ร้อนนะคะ บรรยากาศวันนี้คือแบบว่าไม่ร้อนค่ะ ไม่มีแดดนะคะ น้องก็เลยไม่ใส่เสื้อแขนยาวแล้วก็ไม่ใส่หมวก
ได้กินเนาะ
กินอะไร นี่บอเฮ็ดซ้ำนี่บอแล้วก็ช่วยมานี่บอ
เอาอยู่ก็บกไม่ได้
มีอยู่หน่อยนึงบ่หลาย
ร้านกระโดดโอ้บักคน
อะไร ได้ไหม เน่านะคะ มันเน่า เอฟ ซี มีแต่หญ้า
มัน
มีแต่หญ้าขึ้นเต็ม ฮะ อิหยังก็ลูก
เอากินเลยบ่
เออ เอ้า มันคือหักหลังงัดเป็นบ่ล่ะ
แม่ที่ไหนมันบอกเนาะ
เอาพ่อพ่อมาสอนลูกงานแหน่ไว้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 ลูกงานบ่เป็น
จังได
น้องบ่เคยงัดนะคะ มีแต่เก็บเอาโลด น้องมีแต่เก็บอย่างเดียวนะคะ แต่แต่ว่าหม้องนี้มันงัดมันเอ่อใส่รถไถบ่ได้ น้องก็เลยได้งัดเอานะคะ ปกติก็ใส่รถไถใช่ไหม ปกติใช้รถไถใช่ไหมซีโน่
ก็นั่นดิ
ก็ใช่ แต่ตอนนี้คือเราใช้รถไถไม่ได้เพราะว่ามันมีน้ำนะคะ ทุกคนน้ำ ก็เลยใช้รถไถไม่ได้นะคะ ใส่งัดเอา อ้าวซีโน่งัดบ่ขึ้นแล้วบัด
ว่าออกนี้
งัดต่ำๆลูก เอาลงต่ำๆ เออ ค่อยๆงัดขึ้น อ่า ขึ้นไหม เออ
อีกางทั้งสี่คืนมานี่
ขึ้นบ่อู้ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว เออ เป็นแล้วนะคะ จังสั้นละ ไหนหัวมัน
บ่มีเด้อ มีแต่ตัวน้อยๆ
มีแต่หน่อยๆบ่ลูก ตำๆลูกตำๆเอาออกซะก่อนนั่น มันมีไม้คัดอยู่หั่นน่ะ เออ เอาไม้นั่นออกซะก่อนลูก
เอาติด
เออ งัดเลย งัดเลย งัดได้ปะ
ที่ขั้นอันนี้ ขั้น คือบ่ตัดหญ้า
งัดจั่งใดล่ะลูก มันอยู่ในป่ามัน ปกติคือเราจะใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ แต่ว่าแถวนี้เขาไม่ให้ใช้ หญ้าก็เลยขึ้นแบบนี้นะคะ ป่านี้ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าค่ะ หญ้าก็เลยรกนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแหละ เยอะเลย อื้อ ขึ้นแล้ว
โอ้ยน้อยๆนึง
มันหน่อยวะลูก
หวยบ่มี หาบ่สั่น
<laughs> เอาไปกองกันไว้ที่ละลูกแล้วก็ได้
เอาไปกองแท้
เห็นเด้
นี่ดิกองนี้
กองใส่ก็ได้ คนนี่คือมันเน่าแล้วนะคะ
ปลาขี้นี่
นี่เน่านะคะนี่
อุ้ยตรงนี้หนัก
นี่ โอ้
เจ็บ
เจ้าจะเข่งมือนี่เจ้าจะเข่ง นักละเนาะมีน้ำ
งาบาด
เออ งัดใกล้ๆ ตำๆ
ตัวนี้เป็นตาหัก
งัดขึ้น มันหก มันงัดยากนะคะ มันรก ได้ไหม
มือเปื้อน
เอ้า ก็เปื้อนตัวเนาะบ่ใส่ถุงมือ อันนี้มันเพิ่งได้ ยังไม่ถึงปีนะคะ ที่จริงก็ยังไม่ถึงเวลาขุดออก แต่ว่าฝนตกหนักมากแล้วก็น้ำขังนะคะ มันก็เลยจะเน่า ไม่ใช่ว่าจะเน่าหรอก เน่าแล้วแหละ เราก็เลยจะขุดออกเฉพาะที่ที่มันเน่านะคะ
เอาแมวคือห่มอะไรอยู่
ขุดเป็นเวิ้งออกไปเลย มองได้น้ำขังขังก็ขุดออกไปเลย
ขุดออกขุดออกมึงว่าเหยียบเกียนบ่ได้นี่ดึงยากอยู่นี่ว่าน่ะ
ยากบ่บัด
แม่งอีหยัง
<laughs> หัวมันน้อยๆใส่ลูก หึ ตั๊กแตนนี่
ได้ว่ะ
เนี่ย ตั๊กแตนนี่ตอนเด็กๆ นี่ ตอนเด็กๆเคยเล่น นี่นะคะทุกคน ตั๊กแตน ไปแล้ว ไปต่อ
กระแตนอยู่อยู่โอ้
น้องไม่ถนัด เอ่อ น้องไม่ถนัดขุดนะคะ น้องถนัดเก็บแล้วก็ อะไรนะเขาเรียก
อะหยัง
เก็บหัวมันใส่รถ อยากอะไรเนอะลูกเนาะ หญ้าละหญ้าเยอะมากนะคะ เอาต่อให้คนเอาออกนะคะ มันก็ออกไม่หมด พอถึงฤดูฝนก็ ตอนนี้ก็คือถ้าสมมติว่าคนมาออกก็คือเอาออกไม่ทันแล้วนะคะ ก็มีทางเดียวค่ะ คือฉีด แต่ว่ามันฉีดไม่ได้
โง่เหรอ
อะไร
เดี๋ยวหมอ
ตอนนี้เหรอ
อืม
สิบสอง สิบสอง ห้าสิบ จะได้พ่อเข่งมาเนาะมือนี้ เจองานไม่ถนัดเข้านะคะ งานตัวนี้ก็ใช้แรงเยอะอยู่ ถ้าเป็นเด็กเท่าน้องซีโน่ก็ทำยากอยู่ค่ะ เพราะว่ามันต้องใช้แรงดึงขึ้น น้องไม่ถนัดใช้แรงใช่ไหม
อืม
ถนัดใช้อะไร
มาใส่แรง
ถนัดใช้อะไร
มาใส่แรงใส่เป็นตะแรง
<laughs>
เล่นแรง
นี่นะคะ ตรงนี้คือขุดแล้ว ขุดออกแล้ว เหลือไม่เยอะค่ะ เหลือที่เราจะขุดแค่ตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ส่วนที่เหลือเราก็จะเอาไว้ให้ครบเดือนอีกสักเดือนสองเดือนค่ะ เราถึงจะขุด ราคาตอนนี้ก็กำลังจะเริ่มขยับขึ้นแล้ว ตอนนี้เหลือบาทเก้าห้านะคะ แถวเราเหลือบาทเก้าห้า ไหวไหมล่ะลูก ไหวไหม ไหวไหมคะ <laughs> โอ้ คือเป็นตะขืนอยู่ลูก นี่ ได้อยู่ ได้อยู่ งัดขึ้นมาละลูก ใหญ่ไหม โอ้โห พอได้อยู่นะคะ เอาขึ้นมาลูก เอาขึ้นมา
เอาตัวใดขึ้น
ตัวนั้นแหละ
ขึ้นบ่ได้นะ
โอ้ มีขาดไหม ดูสิ ตามดูสิ มีไหม มีขาดไหม
บ่มีดอก
เอา หักซ้ำ มาหัน หัน หันมาทางนี้ เออ ขึ้นบ่ล่ะลูก จะขึ้นบ่ล่ะ โอ้ พลังแรง พลังเยอะ ขึ้นเรียบร้อย ไหน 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 ยกขึ้นดูสิ
นัก
อู้ ไหน โอ้ ตัวนี้หัวใหญ่นะคะทุกคน หัวใหญ่อยู่ นี่เด้ ขาดนะคะ โอ้ โอ้ พลังเหลือเฟือ ปะโท โอ้โห ซีโน่ ป้าที่เก่งแท้ พลังเยอะนะคะ ให้พ่อให้พ่อเอาขึ้นให้
ระวังมันทิ่มหูดากเลย
เออ ระวังมันทิ่มตูดนะ ไปไป
โอเคโอเค
ไหนตัวนั้นสิ
โอ้
<laughs>
บ่มีแม่
มี เป็นยังสิบ่มีลูก โน่ก็จะซักสิล่ะโน่ก็เฮ็ดลอยๆซะก่อน <coughs> เอาขึ้นได้ไหม เฮ้ย ได้แล้ว โอเคค่ะทุกคน เดี๋ยวคลิปนี้เจอกันแค่นี้สิเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย